เกมนี้จะเรียกว่า win-win ก็ได้ แต่ผมเรียกว่าเป็นลักษณะหลีกเลี่ยง negative sum game หรือถ้าปล่อยให้มันต่างคนต่างทำสงครามการค้าเนี่ยพังทั้งแถบเลยทั้งคู่ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่าย มันเป็นการพักรบในประเด็นสำคัญเท่านั้นเอง แต่ว่าการรบยังมีอยู่อย่างที่ผมได้บอก ก็อย่างน้อยที่สุดนะ ข้อตกลงนี้ก็คงจะเรียกว่าทำให้โลกเนี่ยโล่งหายใจไปอีกนิดนึง แต่ว่าเรื่องของให้มันถาวรเนี่ย ผมยังบอกตามตรงไม่เคยแน่ใจเท่าไหร่ครับ ตอนนี้จีนเนี่ยถือว่าเขามีอำนาจต่อรองมากกว่านิดหน่อยแล้ว เพราะอเมริกาตอนนี้กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด รีบร่วมมือกับประเทศต่างๆ รีบทำข้อตกลง ใครมีอะไรถ้าทำข้อตกลงเพื่ออะไรครับ เพื่อป้องปรามว่าจะถูกจีนบีบ คือตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งเนี่ยบีบหัวเว่ยบีบอะไรต่างๆ จีนนั้นได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไฮเทคระดับสูงเนี่ยขึ้นมาเร็วมาก เพราะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในแง่ไฮเทคคงจะมีจุดหนึ่งที่อเมริกาไม่ยอมแน่ สหภาพยุโรปก็ไม่ยอมแน่ เพราะว่าที่เขากลัวก็คือว่าตัวนี้จะนำไปสู่ไม่ใช่เรื่องของการค้าตนเอง แต่นำไปสู่แสนยานุภาพทางทหารของจีนด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ทั้งอเมริกาทางด้านของ G7 ต่างฝ่ายต่างร่วมมือกันในการที่จะป้องกันตัวนี้กับทางด้านจีน
แล้วอาจารย์มองว่ารอบนี้ถือว่าจบสวยได้เป็น win-win deal กันทั้งคู่ไหมคะ
เกมนี้ผม ยังจะเรียกว่า win-win ก็ได้ แต่ผมเรียกว่าเป็นลักษณะหลีกเลี่ยง negative sum game ก็คืออะไรครับคือถ้าปล่อยให้มันต่างคนต่างทำสงครามการค้าเนี่ยพังทั้งแถบเลยทั้งคู่ และถ้าพังทั้งคู่เนี่ยสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาจะเป็น decoupling เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีอเมริกาเองพูดเอง นะครับ ในกรณีนี้เฮ้ยผมไม่ได้ decoupling คุณนะ คือตัดขาด เพราะว่าถ้าเก็บ150กว่าเนี่ยตัดขาด ผมเพียงแต่ de-risking ก็คือ de-risking ก็คือทำเฉพาะที่คุณเป็นอันตราย แต่อย่าลืมนะครับ ข้อตกลงนี้ถ้ามองเป็นภาพใหญ่ มันยังทำสงครามการค้าอยู่ครับกีตาร์ สงครามการคืออะไรครับ ที่อเมริกายังเก็บภาษีอยู่นะ เก็บภาษีตัวไหนนะครับไอ้ตัวที่เราเก็บเนี่ย นะครับที่เขาบอกว่า 20% เรื่องของตัว เกี่ยวข้องกับแฟนตานิลที่เขาลดลง 10% แต่เนี่ยสับสนพอสมควร เพราะว่าอาจารย์ดูตอนแรกก็เป็น 10% แต่ตะกี้นี้มาดูอีกทีหนึ่งนะครับอีกฉบับหนึ่งเขาบอก 20% นะครับแต่ที่ได้ยินอันนี้ก็เป็นเรื่องของแฟนตานิลที่จะตกลงกันนะครับคุยทรัมป์พูดไว้ก่อนเลยที่จะมาเจรจา กับอีกตัวหนึ่งที่ ที่คุยกันและต่ออายุเรื่องของอะไร reciprocal ที่ลดลงมาเหลือ 30% และของจีน 10% ตัวนี้มันก็ยังส่อเห็นในชัดว่าเรื่องมีการกีดกันทางการค้าอยู่นะครับและอีกตัวหนึ่งที่มีการใช้กับทั่วโลกคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง sectorial เรื่องเหล็กเรื่องรถยนต์เรื่องของอะไรครับเรื่อง pharmaceutical พวกนี้ยังอยู่หมดเลยครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่ายมันเป็นการพักลบนะครับในประเด็นสำคัญเท่านั้นเองแต่ว่าการลบยังมีอยู่อย่างที่ผมได้บอกการกีดกันและการที่จะเบี้ยวนะฮะอย่าไปแปลกใจเลยเพราะอะไรกับตัวทรัมป์เองก็กระฉึกกระชอกอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจีนเองก็ได้เรียนรู้จากอเมริกาว่าคุณเล่นแบบนี้ผมก็เล่นบ้างนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับก็อย่างน้อยที่สุดนะฮะข้อตกลงนี้ก็คงจะเรียกว่า ทำให้โลกเนี่ยนะครับโล่งหายใจไปอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องของให้มันถาวรเนี่ยผมยังบอกตามตรงไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าต่างคนต่างนะครับอะไรครับ เตรียมที่จะเล่นงานและถ้าดูจากนโยบายของทรัมป์เราจะเห็นได้ชัดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาถ้าเมื่อไหร่เขามีความได้เปรียบและเมื่อไหร่เขามีความเสียเปรียบเขาก็จะทำท่าอ่อนลงไปในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นหลักประกันว่ามันจะอยู่ยงคงกระพันครับและยังต่อสู้กันยังอยู่เพียงแต่ไอ้สมรภูมิหลักเนี่ยหยุดชั่วคราวครับ
ส่วนที่อาจารย์มองว่าข้อตกลงหรือว่าดีลเนี่ยมันอาจจะเปราะบางจะพลิกกลับไปกลับมาได้ตลอดเวลาอะไรจะเป็นตัว ชี้วัดคะอาจารย์คะในอนาคตว่าดีลมันจะเปลี่ยน
เอาละครับ ตอนนี้จีนเนี่ยถือว่าเขามีอำนาจต่อรองมากกว่านิดหน่อยแล้ว โดยเรื่องของแร่หายากที่เขาต้องเพราะอเมริกาตอนนี้กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดรีบร่วมมือกับประเทศต่างๆรีบทำข้อตกลงใครมีอะไรแต่ทำข้อตกลงเพื่ออะไรครับเพื่อป้องปรามว่าจะถูกจีนบีบ อันนี้นะครับแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นได้เขาต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยต้องคิดว่าคุณกระฉึกกระชอกแบบเก่า ตอนนี้เล่นงานคุณแล้วนะครับอันนี้เห็นชัดเพราะฉะนั้นนี้อาจจะทำให้ทรัมป์นะครับในส่วนที่จีนเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักถ้าเข้าเข้าออกออกแต่อย่าลืมว่าทรัมป์ยังมีการเล่นงานทางด้านของจีนอยู่นะครับเล่นงานตัวที่เป็น high-end ไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์ไม่ว่าจะเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องของ AI พวกนี้เขายังกีดกันทางด้านอเมริกาอยู่ทางด้านจีนอยู่และอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดประเด็นแม้กระทั่งใครเชื่อเล่นงานเรื่องของการเก็บเรื่องของอะไรครับค่าธรรมเนียมเรือ นะครับที่มาจอดเพราะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งว่าไอ้สงครามปรับปลายตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นอนาคตเรายังไม่รู้เลยว่าทรัมป์นะครับมันมีบางเรื่องที่ยังไม่ได้ประกาศนะครับอยู่ตั้งหลายหลายเรื่องนะครับเรื่องยาก็เพิ่งประกาศไปเรื่อง 100% เพราะฉะนั้นในกรณีก็คงต้องมาดูว่ามันมีอะไรนะที่ทรัมป์เองอาจจะงัดขึ้นมาได้และถ้าเกิดงัดขึ้นมาได้ปั๊บเนี่ยไปกระทบกับจีนในกรณีจีนอาจจะโต้ตอบได้เพราะฉะนั้นพูดง่ายสถานการณ์ยังมีลักษณะเขาเรียกว่าอะไรเป็น dynamic คือพลวัตอยู่มันยังไม่นิ่งครับนะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งไม่ใช่จีนอย่างเดียวแม้กระทั่งกับประเทศเราเนี่ย 19% ที่เราไปคุยกับเขาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเบี้ยวข้อตกลงเรื่องของสันติภาพที่ทำนำในกรณีอย่าแปลกใจเลยถ้าอาจจะมีความรู้สึกใครเบี้ยวผมอาจจะขึ้นภาษี นำเข้าจาก 19% ก็ได้เพราะทุกอย่างมันยังมีลักษณะของเขาเรียกว่ายังไม่นิ่งยังพลวัตอยู่ครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีการพูดถึงส่วนที่เป็นประเด็นหลักๆในวงการเทคโนโลยีนะคะคือทั้งแร่ธาตุหายากและเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะคะฝั่งอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดการเข้าถึงทั้งชิปขั้นสูงของจีนแล้วก็ การเข้าถึงเทคโนโลยีบางอย่างระดับสูงนะคะส่วนที่เป็นสงครามเทคเนี่ยอาจารย์มองว่าการพูดคุยกันรอบนี้เนี่ยได้ข้อสรุปหรือเปล่าแล้วมันลดความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายในเรื่องนี้ได้บ้างแล้วหรือยังคะ
จริงๆแล้วจีนเองนะครับก็มีการพูดกันทำนองว่า ผมบีบคุณอันเนี้ย ส่วนหนึ่งต้องการเป็น leverage เรื่องของไอ้แร่หายาก leverage ตัวไหนครับ ต้องการที่จะสร้างแรงกดดันให้ทางด้านอเมริกาลดเรื่องของการกีดกันทางด้านไฮเทค นึกออกว่าอันนี้จริงครับ จีนเองต้องการใช้ตัวเนี้ยเพราะรู้ว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับความสำคัญทรัมป์เลยหวังว่าจะใช้ตัวเนี้ยในการคุยกันเพื่อที่จะลดเรื่องของอะไรครับสิ่งที่อเมริกายังเล่นงานอยู่เรื่องไฮเทคก็คือเซมิคอนดักเตอร์นะครับนาโนมิเตอร์ 2 3 เรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ AI แต่เท่าที่ฟังดูเรื่องนี้รู้สึกอเมริกายังไม่ยอม นะครับอย่างนี้แต่นะครับ ในส่วนหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะมีข้อหนึ่งคือว่าไฮเทคนะครับมันไฮเทคยังไงผมยกตัวอย่างง่ายๆมันมีบางส่วนที่อยู่ตรงกลางๆเราจะเห็นว่าพอเล่นปั๊บเนี่ยมันมีบางส่วนที่อเมริกาตอนหลังเนี่ยมีการ เขาเรียกว่าอะไรครับลดเรื่องของการควบคุมลงไปบ้างเพราะฉะนั้นในกรณีมันมีเขาเรียกว่าระดับของสเกลของไฮเทคซึ่งอันนี้ก็มีการพูดกันในขณะนี้แต่เท่าที่ดูแล้วนะจากเรื่องของข่าวสารเรื่องนี้มีการคิดกันว่าจีนอาจจะใช้ตัวนี้บีบแต่ไอ้เรื่องที่จะยอมหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่พบแต่ในการคุยกัน2ต่อในการ2ต่อ2ที่เราจะมีอาจจะมีตัวนี้อยู่ในนั้นก็ไม่น่าแปลกใจแต่ไอ้เรื่องสำคัญหนักๆทรัมป์คงไม่ยอมแน่คือพูดง่ายเรื่องนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอดของอเมริกาเพราะเขากลัวเหลือเกินว่าจีนจะเข้าถึงตัวจีนเองก็รู้ว่าตัวเนี้ยกำลังถูกกดดันเพราะฉะนั้นในการประชุมนะครับของสมัชชานะครับกลางของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยมีการย้ำอยู่ตลอดเวลาเลยว่าจีนเนี่ยจะเน้นเรื่องของอะไรครับไฮเทคเรื่องของเขาเรียกว่า productive force โดย productive force ตัวนี้เน้นเรื่องอะไรครับเทคโนโลยีแล้วก็สร้างอีกตัวหนึ่ง self reliant การพึ่งพาตัวเองเพราะฉะนั้นนี่เป็นการเห็นชัดว่าเป็นนโยบายที่จีนกำลังเร่งที่ตัวนี้แล้วก็ได้ผลในระดับหนึ่งคือตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งเนี่ยบีบหัวเว่ยบีบอะไรต่างๆจีนนั้นได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีไฮเทคระดับสูงเนี่ยขึ้นมาเร็วมากหัวเว่ยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับว่านะครับจากอะไรครับนาโนมิเตอร์20สามารถไปถึงนาโนมิเตอร์5 6ถึง7แล้วนะครับแล้วยังมีการบอกด้วยซ้ำว่าเขาอาจจะเข้าไปนะครับเข้ามาแทนที่หรือว่าเข้ามา ท้าทายอเมริกาได้อีก 2-3 ปีข้างหน้า เพราะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในแง่ไฮเทคคงจะมีจุดหนึ่งที่อเมริกาไม่ยอมแน่สหภาพยุโรปก็ไม่ยอมแน่ เพราะว่าที่เขากลัวก็คือว่าตัวนี้จะนำไปสู่ไม่ใช่เรื่องของการค้าตนเอง แต่นำไปสู่แสนยานุภาพทางทหารของจีนด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ทั้งอเมริกาทั้งด้านของ G7 ต่างฝ่ายต่างร่วมมือกันในการที่จะป้องกันตัวนี้กับทางด้านจีน เพราะเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้คำว่า de-risking อยู่ตลอดเวลานะครับ de-risking เพื่อบอกให้ผมไม่ได้ decoupling คุณไม่ได้ตัดหมด แต่จำเป็นต้องเล่นงานคุณในส่วนที่คุณเป็นอันตรายต่อผม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าในการที่จะผ่อนปลนถ้าจะทำได้ก็อยู่ในขอบเขตจำกัดจริงๆ แต่ว่าผ่อนปลนไม่หมดแน่นอนครับนะครับหรืออาจจะไม่มีนะครับเพราะจากข้อตกลงอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อเมริกาคิดว่าเขาผ่อนปลนอยู่ในระดับหนึ่งได้นะครับแต่ขณะเดียวกันจีนจะได้ที่ต้องการตรงนั้นไม่ใช่ง่ายนัก แต่ถ้าจะได้อาจจะได้บางส่วนนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมไม่คิดว่าจะมากมายเลยครับ
ค่ะ ส่วนที่น่าสนใจค่ะอาจารย์ อเมริกาดูจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการอย่างมีนัยยะนั่นก็คือเรื่องของ rare earth แล้วก็เรื่องของสินค้าเกษตรอย่างถั่วเหลืองนะคะ แต่ว่าจีนถือว่าได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่าคะอาจารย์คะจากการเจรจาครั้งนี้
สิ่งที่เขาได้จากต้องการคืออะไรลดเรื่องกำแพงภาษี อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จีนได้ นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยแม้ว่าจีนอาจจะพึ่งพาอเมริกาน้อยลง ตัวก็มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ผมคิดว่าก็อยู่ในลักษณะที่จีนเอง แต่ต้องมองยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า ระหว่างสงครามเนี่ย นะจีนแม้อาจารย์บอกว่าในเรื่องเกี่ยวข้อง rare earth เนี่ยเขามีอำนาจต่อรอง แต่ถ้าเราอธิบายเป็นภาพรวม มันคงอธิบายได้นะครับว่าทำไมอเมริกาถึงยังเก็บภาษีนะครับอยู่ที่จีนในระดับเท่าไหร่ครับ 30% ที่ต่อให้ลดไปแล้ว 30 บวกกับเดิม 20 ก็คือ 50 ตอนนี้ 20 อาจจะลดเหลือ 10 ไอตัวเฟนทานิล 40 แต่จีนเก็บภาษีเท่าไหร่ก็ลดลงเหมือนเดิม 10% ความไม่ต่อเนื่องเนี่ยเขาเรียก uneven uneven ก็คือแสดงถึงความได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ยังต้องยอมรับอยู่ตรงนี้ แต่อย่างน้อยที่สุดจีนเป็นประเทศหนึ่งในเรียกว่าอาจจะเป็นประเทศเดียวครับที่กล้าต่อกรกับอเมริกาถึงขนาดนี้ ประเทศอื่นยังไม่กล้าต่อกร เราจะเห็นว่าบราซิลเอง จริงๆบราซิลเองก็เป็นประเทศที่มีเรื่องแร่หายากเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งพออเมริกาเล่นงานเขา 50% นะครับเรื่องไหนครับบีบให้เขาเรื่องของศาลเขาไม่ได้โต้ตอบอเมริกาเลย แต่ว่าไม่ทำตามที่อเมริกาบอก นะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกก็โอ้โหนะฮะไม่ยอมนะครับ แต่ก็ไม่ได้โต้ตอบแต่ไม่ยอม ผลอะไรครับสองคนน่ะมาเจอกันที่สมัชชาสหประชาชาติ เดินผ่านไปปั๊บไม่รู้จักกันเลยนะ เริ่มทักทายยิ้ม โอ้โห ตอนนี้ทรัมป์อ่อนโอนเลยครับนะครับมามีการจะประชุมสุดยอดระหว่างสองแล้วก็อะไรครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่เล่นงานนะฮะให้ปล่อยเรื่องของอะไรครับโบซาโนโรที่เป็นอดีตประธานาธิบดีที่ถูกจำคุก 20 กว่าปีไม่ได้พูดถึงเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอเมริกานั้นนะครับได้ใช้ เรื่องของความได้เปรียบนะครับของเขาเนี่ยบีบประเทศ แต่การได้เปรียบนั้นมากน้อยนะ ก็ขึ้นไม่เหมือนกัน ก็ทั้งขึ้นอยู่กับตัวนี้เองก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่ามีความสามารถในการที่จะต่อกรกับอเมริกาได้ขนาดไหน แต่ทุกประเทศแม้กระทั่งสหภาพยุโรปก็ไม่อยากจะต่อกรเพราะว่าในขณะนี้ต้องยอมรับว่าพึ่งพาและอเมริกาเนี่ยใช้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว เอาเรื่องของยูเครนมาบีบ เอาเรื่องนาโต้มาบีบ บีบเรื่องการค้า จนกระทั่งยุโรปได้ 15% นะครับบางคนก็บอกว่าทำไมคุณยอมเขาอย่างนี้ เราจะเห็นได้ชัดนะว่าอย่างน้อยที่สุดมันเป็นส่วนหนึ่งที่ในการตกลงมันเป็น uneven มีคนมาสอบถามมาสัมภาษณ์เขาบอกเฮ้ย ประเทศไทยนะมี benefit อะไร มีประโยชน์อะไรที่ได้จากเรื่องของข้อตกลงทางการค้า ผมก็ขำเลยครับ benefit อะไรครับ เรานะปล่อยอาซ่า 99%ให้เขานำเข้า ของเขาเก็บ 19%บา benefit อยู่ตรงไหน มันเป็นลักษณะ uneven partner เป็น partner ที่ไม่เท่าเทียมกันเขาบีบเรานะฮะเพราะฉะนั้นนะไม่ได้บอกว่าเราได้ benefit แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราเสีย benefit ไปมากมายเท่าไหร่ เท่านั้นเอง เพราะในกรณีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่านะฮะทรัมป์ได้แสดงถึงอะไรครับ ในลักษณะเหมือนกับพ่อค้า transactional เอาความได้เปรียบเนี่ยบีบประเทศต่างๆ บีบได้บีบน้อย ประเทศเดียวที่กล้าต่อกรกับอเมริกาที่อาจารย์เล่าคือประเทศจีน เพราะประเทศจีนเองก็มีอะไรครับ มีอำนาจต่อรองสูงมาก โดยเฉพาะในระยะหลังเนี่ยตั้งแต่รู้ว่าอเมริกากำลังพึ่งพาแร่หายากอย่างเยอะ ใช้ตัวนี้บีบจนได้ผลครับ เพราะมิฉะนั้นทรัมป์เองอ่ะจะเป็นมีโอกาสขู่เต็มที่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่กล้าขู่นะครับพูดปั๊บนะสลับไปสลับจะไม่พบพบในที่สุดว่าเฮ้ย นะก็พูดในทางดี อันนี้ก็แสดงให้เห็นแต่อย่างน้อยที่สุดนะว่าผลที่ออกมาแม้ว่าจีนจะมีอำนาจต่อรองได้มากมายขนาดไหน แต่ถ้าดูจากอัตราภาษี มันยังเป็นลักษณะที่อเมริกายังโชว์ความได้เปรียบอยู่ครับนะครับ เก็บภาษีเท่าไหร่ครับนะครับ เก็บภาษี 30 อีกอันหนึ่ง10 เป็น 40 แต่ของจีนเก็บภาษีแค่ 10 อันนี้เป็นส่วนหนึ่งว่ายังเสียเปรียบเขาอยู่นะครับ แต่ก็อะไรครับ แต่ก็มีบางส่วนที่สามารถบีบให้อเมริกาเนี่ยต้องยอมจำได้ เพราะมันมีอำนาจต่อรองที่เราคุยกันเรื่องแร่หายากตัวนี้แหละครับ